ก็ยังอยู่ในเรื่องของงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขีลค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเคยค่ะจัดริ้วขบวนอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนห่ามาประดิษฐานที่วัดเจดีย์หลวงเป็นสัญลักษณ์ในงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขีลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธคันธราชหรือพระเจ้าฝนแสนห่าพร้อมด้วยเครื่องสักการะขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบกแห่ขบวนออกจากวัดช่างแต้มด้วยริ้วขบวนแบบล้านนาอย่างยิ่งใหญ่นำมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขีลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โดยในทุกๆปีครับจังหวัดเชียงใหม่จะมีพิธีสักการะบูชาเสาอินทขิลหรือว่าเสาหลักเมืองเชียงใหม่เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านนะครับรวมทั้งผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรครับที่ต้องการให้ฝนนั้นตกต้องตามฤดูกาลจึงได้มีการอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนห่าอันเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ที่ผู้คนในเชียงใหม่ก็เชื่อว่าสามารถที่จะบันดาลให้ฝนตกมาเป็นประธานในขบวนแห่รอบเมืองให้กับพี่น้องประชาชนได้ส่งน้ำบูชาครับเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเมื่อสิ้นสุดงานประเพณีใส่ขันดอกแล้วก็จะอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนห่ากลับวัดช่างแต้มเช่นเดิมครับ
ทั้งนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนสามารถมาร่วมทำบุญประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขีลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะในเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวันหรือว่า หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนของทุกวันนั่นเองค่ะที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวหรือว่าใครก็ตามที่อยากเห็นประเพณีใส่ขันดอกของเชียงใหม่บ้านเราเนี่ยก็อยากเรียนเชิญให้ไปเที่ยวไปชมกันนะคะที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนั่นเองค่ะหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ
ครับ ครับ แต่อย่างไรก็อย่าลืมเรื่องของการแต่งกายนะครับขอให้แต่งกายชุดสุภาพแล้วก็เป็นชุดพื้นเมือง
ถูกต้อง ค่ะ